ปินมหาชน นี่คือสองพระเอกหนุ่มยอดกตัญญูส่งมาที่พระเอกหนุ่มผู้พี่ ว่าที่ร้อยตรีเปียสุนิศักดิ์นำพาผู้สูงเกียรติส่งมอบหน้าที่ให้กับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานผู้น้อง นี่คือคุณเอภักดีผลลัพธ์ครับ
ละเขียวเอ้ย ไปใส่นอนอลา ให้คืนมาสาพีว่า โอเขียวจ้า เขียวจาง คืนมาบักอายพี่สายอ่อน วอนวอนนา นานวลนวลเอ้ย คนงามเอ้ยคนงามเอ้ยคนงามเอ้ย สวัสดีครับ เฮ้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  จากไปเมื่อเดือนกุมภาเจ้าจากบ้านนา อำลาบ้านลง ลาลำบ่เห็นกับน้องอนงหลอกให้อ้ายงงรอท่าจนจอยให้อ้ายคอยตั้งแต่เดือนห้าให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ มิดจอยเลยบ่เห็นหอดไงพี่ยืนห่วงให้ขึ้นมาสาเขียวเอ้ย โอ้ยน้อนายน้อนายใช่อ่อนเสียงฟอนก็หนาเป็นเวลาหลายเดือนเกินมาหลายมือคือเป็นข้าได้หนีหน้านี่ให้คือเป็นข้าได้หนีหน้านี่ให้ได้หนีไกลจากบ้านละนานมือบ่เบื่อไผเอื้อเฟื้อคิดว่านุสารปล่อยวัดกลับส่งมาทั้งปีตัวผมนี่มันเต็มที่เพื่อทาตัวผมนี่มันเต็มที่เพื่อทากันจะบอกขึ้นมาที่จะมุนบ่เป็นรักใจทิมบ่เหลือเห็นเดือนหน้าคิดว่านุสารปล่อยวัดกลับหวนขึ้นทั้งบ้านนั่นในมือที่เธอหนีไปเที่ยวนั่นในมือที่เธอหนีไปเที่ยวสื่อว่าน้องเขียวน้ำตะกุนปือปือและดินมือว่าปานออกจากบ้านใส่กระโปรงสีแดงยิ่งกระกิ้งกดทรงเลยซอยซ่องเอาไว้ใบสีหน้าพุทธาปิดข้างหนึ่งใบสีหน้าพุทธาปิดข้างหนึ่งใบภาษีเติงๆเอกลักษณ์บอกไว้และจำได้ง่ายดีบ่ได้เขียวเกิดมาในชาตินี้ชาตินี้สิว่าอยู่บ่โดดได้ขอลาคนอยู่บนเทิงฟ้า กลับมาสะเดือเขียวเดือที่ต้องการเธอให้คืนมา พี่ ถึงเขียวนามสกุลพี่หอยดำเหมือนหมียังรักซึ้งตรึงใจ ไอ้ว่าน้องที่หายสำหรับอายบ่เคยได้กลัว รักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อเอินหาจนเสียงเหลือน้องได้ยินเด้อบอกคืนมา ไอ้สาลาพี่เตรียมเงินตาต้องของมันแม่กลอยบ่ได้เกี่ยวมาเป็นแม่ประคำน้อยชีวิตคอยต้องมอยละแม่นตาย แค่มันเว้าเสียงเราไปส่งแค่มันเว้าเสียงเราไปส่งไอ้น้องกลับขึ้นทงขึ้นมาหาปากอายไม้มังหักกันเขียวตะนั้นเป็นหนึ่งในใจบ่มีไผมาป้านสำเขียวคนนี้ เจ้าผู้ดี น้องแฟนอาย น้องแฟนอายเออ ครับขอบคุณขอบคุณแล้วล่ะครับรอยยิ้มและเสียงปรบมือก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องผู้มีพระคุณกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์และมีพระคุณกับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับมื้อนี้ร่วมพลังพอลูกนะครับต้นนักอาร่วมจิตร่วมใจมามอบความสุขความสำราญให้กับพี่กับน้องนะครับโอ้ร้อยวันพันปีพี่น้องบ่มีโอกาสได้ตั้งเวทีเฮี้ยงกันกับลูกจักเทือปีนี้ก็ต้องขอบคุณไปยังเสียอยู่พระประแดงโปรโมชั่นนะครับที่โอกาสพอกับลูกได้มีโอกาสได้มากินข้าวน้ำกันว่าปกติแล้วไปไผไปมั่น <laughs> ครับแต่ว่า คันเสียยุทธบ่เฮ็ด ทางท็อปไลน์ก็เสียว่าเอาลูกพอมาเบิดทุกคณะแปดคณะนี้เอามาร่วมกันให้เบิดว่าซั่น
นะครับออกสาขาไปนะครับผลิตลูกเต้าให้พี่น้องซอยเชียร์ซอยสนุนพี่น้องเด้อโดยเฉพาะล่าสุดดีครับนายเอก เสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาพี่น้องฤดูกาลนา
ครับแม่นครับ
ให้กำลังใจกับลูกกับเต้านะครับเพราะว่าตั้งไว้ว่า สิผลิตบุคลากรของระเบียบออกไปนี่ตั้งเป้าให้ได้ครบสิบเก้าคณะ
ป้าสิบเก้าคณะ
เออเพราะสิบเก้าคณะระเบียบก็ถึงยุบวงแบบ
โอ้
พอไปว่าไหวแล้ว ครับดีใจขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอาจังสิละพี่น้อง มาให้กำลังใจกันหลายๆเป็นการสนับสนุนนะครับศิลปะพื้นบ้านของเฮา บ่จำเป็นต้องไประเบียบหรือใจเกินแล้วนะพี่น้องเด้อ
ครับ
ขอให้เป็นศิลปะบ้านเฮาทุกคณะให้พี่น้องมาซอยเปลี่ยนแรงเชื่อแรงใจกันจังสิละเป็นการสนับสนุนให้ศิลปะเฮาจีรังยั่งยืนบ่ให้หายสาบสูญนะครับโดยเฉพาะมื้อนี้ขอออกตัวนะครับใกล้จะปิดฤดูกาลแล้วนะครับว่าจะเป็นแดนเซอร์กับบางตา
ครับผม
โดยเฉพาะผู้ยิ่งนะครับติดทหารพอสมควรนะครับ <laughs> โดยเฉพาะพิธีกรนะครับพิธีกรไอ้สูงๆพอได้มากมั้งเนี่ย
บ่ได้สูงแล้วเตี้ยได้พอ ไม่อยากพอไม่พอดังอีกทีเดียวเมื่อนี้กูซาเรียกไม่เบอร์ซีให้ได้เมื่อนี้
ดังโยครับก็เพราะเป็นอย่างชื่อว่าอ่ามื้อนี้เป็นการอ่ามอบความสุข
ครับพ่อครับ
เขาบ่ได้เป็นทางการเขาบ่ได้แข่งขันเขาบ่ได้ประชันอีหยังทั้งสิ้น
แมนครับพ่อ
เพียงแต่ว่าอยากให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมกันสองคณะหรือสามคณะนะครับเพิ่นก็เลยเอามาว่าบางเทื่ออ่ามันต้องได้แยกกันไปเบิ่งอ่ะ
ครับ
มื้อนี้เอามามองเดียวเห็นทั้งพ่อทั้งลูก
แมนครับ
เห็นเบิดสุขุทุกคนเห็นทั้งพ่อเห็นทั้งลูกเห็นทั้งลูกไผ่
โอ้เห็นเบิดสุกคนเลย
จากน้อยไม่ก็สิมา
ไม่เป็นจังรีบครับ
แม่น
โอ้ ครบทีมได้บ่นี่
วันวัน วันหนึ่งว่าเสือนางเอกเก่าไม่ไม่แซมเปิลให้พี่น้องเบิ่งกลับรถตีนางเอกเก่าหายายรวมทีมสร้างนะครับว่าแซมเปิลว่าสำเนียงเสียงหมอลำสมัยก่อน
ครับ
ที่คนชื่นชอบเป็นจังซี่นะครับคิดว่าจังซี่พี่น้องนะครับบุคลากรของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์แยกย้ายกันไปเติบโตในสาขาศิลปะก็เลยคิดว่าห้าเทียระเบียบนะครับเฮ็ดหมอลำ festival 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 เอาลูกเอาเต้าแปดคณะเนี่ยไปอยู่ร่วมกับพี่น้องสิสนับสนุนว่าพี่น้อง
เออได้ยินข่าวแว่วๆได้พี่น้องพ่อเปียว่าตอนนี้กำลังถมทีลานมุ่งมั่งอีกครับพ่อเปียว่าเทศอ่าลานมุ่งมั่งเฟสติวัลนะครับผม
สิบ่เจ็บสิบ่เจ็บเป็นพันคือเพิ่นดอก
แม่นบอ บอเก็บเท่าไหร่พอ
เออ เออเดี๋ยวจะเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ย
ซื้อบัตรเจ็ดสิบห้าบาทเบิกสามคณะ
อ่ะต่อไปนะครับสิ้นเดือนนี้ก็สิมีหมอลำนะครับหลายๆคณะทยอยเข้ามาในกรุงเทพนะครับเพราะว่าทางบ้านเฮากับบุญบั้งไฟก็เริ่มบ่จัดแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่ให้จุดบั้งไฟไง
ครับ แม่นละครับผม
เพิ่นเลยก็บ่ได้จ้างฉะนั้นก็เลยมาเยี่ยมมายามพี่น้องอีกประมาณเดือนเศษๆพี่น้องแต่ว่าทีมงานก็เสร็จแล้วพฤษภาคมกับมิถุนายนวันที่ยี่สิบสองก็จะเป็นปิดฤดูกาลนะครับ
ครับ ยืนยันเมื่อปีฤดูกาลนะพ่อวันเที่ยวไหนครับ
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองนะ
ยี่สิบเอ็ดครับพ่อ
เย่หลังจากนั้นก็สิปรับปรุงผลงานการแสดงที่พี่น้องเห็นอยู่มือนี้นะครับปิดตำนานผลงานการแสดงทุกสิ่งทุกอย่างไว้แค่นี้ปีหน้าฤดูกาลหน้าเบิ้งเวอร์ชันใหม่
ครับผม
ความเปลี่ยนแปลงของแต่ละคณะของระเบียบสิเป็นยังไงพี่น้องคอยติดตามกันแล้วกันนะครับผม
แต่ว่าได้ยินข่าวว่าพ่อเอเอาได้ยินข่าวพ่อสปอยในเพจว่าซิมีนางเอกใหม่บอกครับพ่อ
กะบ่แม่นไม่บ่แม่นน้องไม้มือชุมแพเด้แล้วก็บ่แม่นไม้พัชรี
ผู้ใดสนะพ่อ
ครับกับอ่าลูกสาวนะครับกับเดี๋ยวสิชื่อว่าจังไดทั้งบ้านเมืองไหนพ่อก็บ่ได้ถามอยู่
ผมกับไม่รู้กันยังไม่ได้ถามข้อมูลกันเลย
แต่ว่าครับว่าใจมักอยากเป็นหมอลำอยู่เอาก็อยากเป็นหมอลำกะลองมาหาประสบการณ์เบื้องลูกครับเกิดว่าอ่าไปได้ไปเป็นกะอยู่ก็พอก็เลยบอกกันประมาณนี้นะพี่น้องกับยังว่าได้ว่าอ่าพันเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอยากให้เพิ่นมาสัมผัสชีวิตหมอลำก่อนเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เกิดมาจากชีวิตหมอลำนะครับเพิ่นเกิดมาสายรองนะครับรองก็บ่แม่นรองสายหมอลำโดยเฉพาะนะครับผมแต่ว่าใจมักลูกอีสานนะครับใจมักอยากเป็นหมอลำก็เลยอยากมาเฮียนมาหัดน้ำพอนะครับบัดนี้ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะครับ
ครับผมครับพี่น้องครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเสียงปรบมือ